ท่งนี้เหมือนกันนะครับ นี่ราคาเปิด ราคาสูงสุด ราคาปิด นี่ เนี่ย เห็นปะมีไส้ด้านบนนะครับ คล้ายกันปะเนี่ย เห็นไหม มันคือ pin bar นะครับ อันนี้เหมือนกันนะ คือรูปแบบเนี่ยมันจะอาจจะไม่เหมือนนะ แต่พอเราเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติการเคลื่อนที่รวมถึงอารมณ์ที่แท่งเทียนเนี่ยสื่อออกมาให้เราเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเทรดได้ง่ายขึ้น แล้วก็อ่านกราฟออกนะครับ อ่ะ อันนี้ราคาเปิด ราคาเปิด ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุด ราคาปิดนะครับ ปึ๊บ เอาแบบเร็วๆนะ เนี่ย อาจจะไม่สวยแต่ว่าคิดว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับ เห็นไหม ราคาไอตัวแท่งเทียนเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะ นี่ราคาเปิดตรงนี้ นี่ราคาสูงสุดข้างบน ราคาปิด อ่ะ ลากมา เห็นปะเหมือนกันไหมฮะ เหมือนกันนะครับ มันคือแท่ง pin bar ในลักษณะที่เหมือนกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเจาะในเรื่องของ pin bar อีกทีเนาะ เพราะว่าอันนี้เราเริ่มมาที่ engulfing กันก่อนนะครับ ก็คือถ้าเจอแท่งเนี้ยแบบเนี้ยไม่เชื่อลองไปดูเลยนะครับ มันจะเจอที่เป็นแท่งตัว pin bar ที่เป็น hammer หรือ shooting star นะครับ ก็จำจำแค่ว่าเป็นแท่ง pin bar ก็ได้นะครับ pin bar คือแท่งที่คล้ายเข็มหมุดนะครับ ก็จะมีถ้าเข็มหมุดเนี่ยมันจะมีหัวที่เล็กแล้วก็ไส้ที่ยาวนะครับ ก็คือตัวเข็มมันนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูถัดไปนะครับ